สวัสดีครับแฟนฟุตบอลชาวไทยทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วที่ฟุตบอลไทยสตอรี่ที่จะมี เรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลไทยมาอัปเดตให้ฟังนะครับ ก็มีอีกหนึ่งประเด็นที่ถือว่าร้อนแรงเหมือนกัน สำหรับวงการฟุตบอลไทยนะครับ นั่นก็คือทางอันเดรส ตูเญซ ซึ่งตอนนี้อันเดรส ตูเนซก็เป็นนักเตะที่ยังไม่มีสังกัดนะครับ หลังจากที่ยกเลิกสัญญากับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางอันเดรส ตูเนซเนี่ยก็ได้ไปให้สัมภาษณ์นะครับ กับสื่อประเทศสเปน เกี่ยวกับอนาคตของเจ้าตัว ว่า จะ กลับสเปนหรือไม่หรือว่าจะอยู่ในประเทศไทยต่อ โดยเจ้าตัวทางตูเนสเนี่ย ก็ได้บอกว่านะครับ เรื่องอนาคต ของเส้นทางการค้าแข้งของเขาเนี่ย เนื่องจากเขามีอายุที่ค่อนข้างมากแล้วอยู่ที่ 33 ปี และถือว่าเป็นช่วงบั้นปลายของอาชีพนักฟุตบอลนะครับ โดยผมจะยังคงค้าแข้งอยู่ในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต่อไปอีก 2 ฤดูกาล นี่ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ล่าสุดของทางตูเนสนะครับ ที่ออกมาเปิดเผยกับสื่อสเปน ซึ่งหลังจากนี้ต้องรอลุ้นกันว่าทางตูเนสเนี่ยจะไปร่วมทีมกับสโมสรไหนในอาเซียน ซึ่งโอกาสที่จะเป็นทีมในไทยลีกก็น่าจะมีโอกาสมากกว่า ซึ่งเป็นทีมที่คุ้นเคยแล้วก็บรรยากาศคุ้นเคยกันอยู่ ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับ อนาคตการค้าแข้งของทางอันเดรส ตูเนส สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนละกันส่วนหลังจากนี้ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามฟุตบอลไทยสตอรี่ไว้ด้วยเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ